สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เอกรครับ ในคลิปนี้ครับก็อยากจะมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับหลักสูตรที่กำลังจะมีขึ้น ก็คือหลักสูตรก้าวข้ามขีดจำกัดในยุค Disruption นะครับโดยศาสตร์ NLP ครับ Neuro Linguistic Programming ก่อนอื่นครับเรามาพูดคุยในเรื่องของ Disruption ก่อนนะครับ Disruption คืออะไรครับ มันก็คือการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วรุนแรง แล้วมันสร้างความปั่นป่วนนะครับ ยุ่งเหยิงให้กับชีวิตของเรานั่นเองทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย disruption เนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละครับ ที่จริงๆตัวเราเองเนี่ยเจอกันมาตลอดอยู่แล้ว และทำไมในยุคนี้สมัยนี้มันถึงกลายเป็นปัญหาที่มันค่อนข้างจะใหญ่หลวงพอสมควรสำหรับเรา ก็เพราะหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมฮะที่มันมีการ develop มันมีการแบบพัฒนามาแล้วมันดีมากเลย มันมีประสิทธิภาพมาก มันก็เลยทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันแบบรวดเร็วจนเราแบบตามไม่ทันเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของโรคระบาดใช่ไหมครับโควิดที่เราเจอมันก็มา speed up มันมาทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยเหมือนกับเราถูกบังคับที่จะต้องเปลี่ยนให้ยิ่งเร็วขึ้นไปอีก ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นของพวกเราก็คือว่าเราตื่นมาวันหนึ่งครับ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยตามไม่ทันเลยอ่ะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะเวลาที่จะคุยกับทีมงานก็ต้องมาคุยในช่องทางใหม่ เวลาคุยกับลูกค้าก็เช่นเดียวกันต้องฝึกในเรื่องของการที่เราจะต้องสื่อสารเป็นแบบ two way สองทางและจากแต่ก่อนเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น one way ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้มันเป็น two way แล้วเพราะว่าอำนาจเนี่ยอยู่ที่ลูกค้าครับลูกค้าเนี่ยเขาสามารถที่จะฟังเราปุ๊บเขาเช็ค เราเนี่ยของจริงหรือเปล่าเนี่ยเราพูดแล้วมันใช่หรือเปล่า เขาก็สามารถที่จะไปเช็ค information ข้อมูลต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถบอกต่อได้อีก และนี่แหละครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยเวลามองถึงสิ่งเหล่านี้ปุ๊บเราก็จะบอก ฉันทำไม่ได้ทำไมมันยากอย่างเงี้ย วิธีการเดิมๆก็แย่อยู่แล้ว นี่จะต้องมาวิธีการใหม่ ต้องมาเรียนรู้ในการสร้างตัวเองในยุค digital age ในยุคที่มันเป็นออนไลน์ ฉันจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองแค่คิดก็แบบเหนื่อยแล้วว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ในยุคนี้ที่เราเจอ และสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ NLP Neuro Linguistic มาช่วยได้ยังไง NLP หรือ Neuro Linguistic Programming นะฮะ มันคืออะไร มันก็คือศาสตร์ที่มาช่วยเราในการตีความหมายของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา NLP ง่ายๆเลยมันก็คือการที่เราโปรแกรมสมองเราด้วยภาษาเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้มันก็คือการที่เราโปรแกรมสมองเราด้วยภาษาที่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเรา มันก็จะทำให้เราแบบหมดพลังไม่มีพลังนะครับในการที่จะลุกขึ้นแล้วก็เดินต่อไปเพื่อไปถึงในจุดที่เราต้องการ NLP ก็จะมาช่วยครับ มันจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะมองในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น จากแบบแต่ก่อนเวลาที่เราเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่ดีว่าเราจะแบบได้ lesson learn หรือได้บทเรียนนะครับที่มันมีค่ากับเราต้องใช้เวลานานพอสมควรใช่ไหมครับ NLP ครับจะมาย่นระยะทางให้เราโอเค เจอกับสิ่งที่ไม่ดีเราสามารถที่จะมองแล้วก็ดูว่ามันไม่มีอะไรล้มเหลวนะมันมีแต่การเรียนรู้ และเราก็สามารถที่จะมาปรับพฤติกรรมของเราใหม่ เพราะเราก็จะโปรแกรมสมองของเราใหม่ครับด้วยภาษาที่มันใช่เพื่อทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้ครับ และนั่นก็คือสิ่งที่จะได้เรียนรู้ครับในหลักสูตรที่เราจะเจอกัน เราพบกันเร็วๆนี้นะครับ